อง ดี เอส ไอ ขออนุมัติหมายจับ สิบสาม แกนนำกปปส ในความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินขณะที่กลุ่มกปปสดาวกระจายปิดล้อมสถานที่ราชการและกลุ่มธุรกิจเครือชินวัตรหลายจุดครับแกนนำและกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสได้ดาวกระจายปิดล้อมสถานที่ทั้งหมดรวม หก จุดวันนี้ตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศนำผู้ชุมนุมไปปิดล้อมกดดันรัฐบาลและกลุ่มธุรกิจเครือชินวัตร อย่างเช่นที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนำโดยนายชุมพลจุลไสยเช่นเดียวกันกับพระพุทธอิสระได้นำผู้ชุมนุมและรถกระจายเสียงไปกดดันหน้าสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ส่งผลทำให้การจราจรบนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าและขาออกวันนี้ติดขัด ขณะที่นายพุทธิพงษ์บุญกันได้นำผู้ชุมนุมไปปิดล้อมที่กระทรวงแรงงานและประสายปลุกระดมให้ข้าราชการหยุดทำงานและตำหนิการทำงานของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส นอกจากนี้ผู้ชุมนุมยังได้ไปปิดล้อมสถานที่ราชการและบริษัทกลุ่มธุรกิจเครือชินวัตรอีกหลายแห่งอย่างเช่นกรมพัฒนาที่ดินบริษัท เอ็ม ลิงก์ เอเชีย คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนซอยสุขุมวิท หกสิบสอง กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงการต่างประเทศส่วนความคืบหน้ากรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เสนอศาลอาญาเพื่อขออนุมัติหมายจับพระพุทธอิสระและแกนนำกปปสอีก สิบสาม คนในความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และศาลได้นัดฟังคำสั่งวันนี้นะครับล่าสุดศาลมีคำสั่งยกคำร้องเนื่องจากเห็นว่าพฤติการแห่งคดียังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะออกหมายจับแต่หากผู้ที่ถูกเสนอขอหมายจับทั้ง สิบสาม คนกระทำความผิดตำรวจก็สามารถดำเนินการจับกุมได้ตามกฎหมายอาญาทันที